วิธีเปลี่ยนภาพขาวดำให้กลายเป็นภาพสี โดยที่ไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆนะครับ พิมพ์ค้นหาใน Google นะครับคำว่า image colorizer นะครับผม ก็โอเคนะครับ เราเจอเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราไม่ต้องติดตั้งแอปพลิเคชัน ก็สามารถใช้งานผ่านเว็บไซต์กันได้เลยนะครับ นี่คือหน้าตาของเว็บไซต์นะครับสำหรับวิธีการใช้งานให้เพื่อนๆนะครับ แตะตรงนี้นะครับ Colorize Photo Now ให้เราเนี่ยมาทำการแตะที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในขั้นตอนถัดมานะครับเขาจะให้เราแตะเพื่อที่จะเพิ่มรูปภาพ หรือว่าเอารูปภาพมาใส่เพื่อที่จะเปลี่ยนจากภาพขาวดำให้เป็นภาพสีนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็แตะรูปภาพขาวดำที่เพื่อนๆมีนะครับ แล้วก็แตะปุ่ม Done นะ เสร็จแล้วก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็มันจะมีสัญลักษณ์ปรากฏอยู่แบบนี้ ให้เพื่อนๆแตะที่ปุ่มรูปเมฆที่อยู่ตรงนี้นะ เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนภาพขาวดำเนี่ยให้มันเป็นภาพสีนะ แล้วก็มาแตะตรงรูปเมฆที่อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ แตะตรงนี้เสร็จแล้วก็มันจะอยู่ในขั้นตอน process นะครับ ก็ให้เราทำการ รอสักครู่นะครับ เพื่อนๆก็รอแป๊บนึง รอจนกว่าปุ่มคำว่าดาวน์โหลดเนี่ยมันจะปรากฏขึ้นที่หน้าจอนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ปุ่มดาวน์โหลดเนี่ยปรากฏขึ้นมาแสดงว่ามันประมวลผลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยแตะที่ปุ่มดาวน์โหลดกันได้เลย ทีนี้เพื่อนๆจะได้รูปภาพแบบนี้นะครับ เราก็ทำการแตะแล้วก็ค้างไว้นะครับ มันก็จะเด้งปุ่มดาวน์โหลดมาอีกทีหนึ่ง ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการดาวน์โหลดรูปภาพเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือของเราให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับ เมื่อเราทำการดาวน์โหลดรูปภาพเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็ไปดูในส่วนของ รูปภาพของเรานะครับ ว่าภาพตัวอย่าง before and after เนี่ยที่เราได้เป็นยังไง นี่คือภาพ after ที่เราได้มานะครับ อันนี้คือภาพ before ที่เป็นภาพขาวดำที่เรามีอยู่ในโทรศัพท์มือถือ เมื่อเราแปลงเสร็จแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นภาพสีแบบนี้นั่นเอง ใครที่มีภาพขาวดำนะครับ ต้องการเปลี่ยนให้เป็นภาพสี สามารถทำได้ด้วยเว็บนี้นะครับ Image Colorizer นะครับ ลองไปใช้งานกันดูนะครับ